สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
Hi. What's that is, Mama?
อ่า What's that?
It's an air tank.
This air train ของแมนวินเหรอ ก็ดูวีซ่าให้ท่านผู้ชมก่อนลูก
Mm.
<laughs> นี่คือยาของแมนวินเนาะจ้ะเนาะที่ ช่วยหายใจเนาะจ้ะเนาะ
And the end torch.
เพิ่งอาบน้ำให้เด็กๆลีนานอนแล้วพี่น้อง เดี๋ยวก็จะช่วยแมนวินเนาะจ้ะเนาะ Vänta ลูก vänta <laughs> นี่ก็จะเป็นนี่คือตัวยาเนาะจ้ะนี่ก็เป็นคือตัวยา
Mm.
แล้วตัวนี้ก็จะเป็นตัวแมสเนาะจ้ะเนาะโอ้ยเอ่อเขาก็ดูอาการลูกไปเรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะนี่เขาก็จะมีใบยังสีให้ <coughs> ว่าอยู่โซนไหนมันจะมีโซนเขียวโซนเหลืองแล้วก็โซนแดงเนาะจ้ะเนาะตอนเมื่อแม่นวินไป มือนั่นแม่นวินอยู่โซนแดงเลยจ้ะอยู่โซนแดง ครับลูกโอ้ยกอดแม่ก่อนอ่ะอะไรอ่ะปวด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 อะไรครับ
Okay.
อ่ะ vänta ลูก Sänka den först. Mamma pratar video ก่อนเอาพี่น้อง
Eat
อืมอืม
ice cream.
อืมอืมอืมแม่ให้ยาลูกก่อนพี่น้องคะโอเคลูกแล้วแล้วเออ
Eat this. Hi, Mama.
วันนี้เราจะให้แค่หนึ่งโดสค่ะ
Mama.
<coughs> เพราะว่าแมนวินก็เริ่มอาการดีเนาะจ้ะเริ่มแรกเขากับเขย่าก่อนเนาะก็ทำตามหมอบอก หลังจากนั้นเขาก็กดพัฟเนาะจ้ะกดพัฟคอยสักก่อนนะคะคอยสักก่อนสักแป๊บหนึ่งโอเค ลูกมาเข้ามาลูกมา Sitta ดีดีอีลา sitta ก่อนเราหายใจเด้อ
And four.
Du ska andas ลูกอืมเก่งมากเลยลูก
And two.
วันนี้ให้แค่หนึ่งโดสค่ะ <coughs> เดี๋ยวค่อยดูอาการ เพราะว่าโดสหนึ่งนี่ก็หลายเอ่อมิลลิกรัมอยู่เนาะจ้ะเนาะ Vänta ลูกแล้ว <laughs> ดีดแล้ว <laughs> อ๋อเดี๋ยวก็อาการดีขึ้นลูกเอาพี่น้องเบิ้งอืมอืมจักเป็นเห็ดยังแม่แม่จะไปแล้วลูกให้ท่านผู้ชมลูกโอ้ยเนาะ
Mama.
จ๋า
Wow, wow, wow.
จ๋าลานั่งเฉยๆครับ
Wow, wow, wow.
ต้องคอยดูอาการ เพราะว่าบางที่ถ้าหัวใจปั๊มเร็วเนาะจ้ะพี่น้อง นั่งดูนั่งนั่งดีๆครับ
Let's
ดีดยาแล้ว
see.
อ่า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  อ่ะซิตัวเนี้ยลูก เดี๋ยวน้ำมาให้กินอืมเอา
Nu ska platsen, mamma. Nu ska platsen, mamma.
อืมแม่วินกิน vatten ก่อนนะลูกเนาะ Vill du ha lite vatten ลูก Eller vill du ha น้ำน้ำหวาน
Va?
Eller vill du ha äppeljuice ลูก
Äppeljuice.
อาการล่าอาการล่าเริงเกินไปหลังจากให้ยานี่กะ <laughs> ต้องให้เขาพักผ่อนหลายๆพี่น้องอ่ะลากิน vatten ก่อนกินนี้ก่อน คอแห้งนะ เก่งมาก
No way.
เมมินเก่งมากเลยครับ
No way.
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าให้อีก โอ้ยน้องค่ะ ก็ดูเซเฮโดที่ท่านผู้ชม
Hej då, Tappasson.
ให้เมนวินเฮโดขอบคุณครับ
Hej då, Kappo Kap.
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายจ้า
Bye bye, cha.
<laughs>